ราชาแล้วนี่ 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 ไม่ไม่ไม่เป็นบ้านมันพี่
อยู่ที่หิน
ผมโดนปลดได้ไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดไป แล้ว
เปิดทิ้งเลยระเบิด
ระเบิดแล้ว
แล้ว เกิดปิดเกิดปิดเกิด
ปิดเกิดถอยถอย ไม่แหลกไม่เต้นแบบลื่นมากอะสบายบือเลย เกิดมาปิดเกิด ครับ สิ่งที่
วิ่งแล้ว
ชกเลย
เอ
บอลล็อก
เจอช่วง ในบ้านหลักอ่ะ
บ้านแตกต้องบอกนะพี่พี่ใหม่ ถ้าไม่แตกไม่ต้องบอก
ต้อมห้องแรก
ได้มาตรงข้ามนกเนี่ย
มีโซนอยู่มีโซนเลย
เตะเดี๋ยว แฟนแมนยูก็แจก เอ้ยใหม่มาชวนให้บันประจำอ่ะ
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเลยอ๋ออ๋อเข้าคิวยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินใจเย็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 น
มันมีโซนอยู่นะ
ไม่ได้เข้า ตามหลังไปตามหลัง
ตามบันหน่อยบัน
มาตามหลัง
มาตามหลัง
ต้อมต้องสั่งอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ตั้งค่า
มาออกมาฆ่าหมาก่อน
แล้วเรามาฆ่าหมาแล้วเรามาฆ่าหมา
ข้างหลัง
แล้วเรามาฆ่าหมาแล้วเรามาฆ่าหมาตายตายไป
โดนระเบิด
โอ้ย
เรามาฆ่าหมามาฆ่าหมา
ช่วยดิ
ไอ้นี่กูอยู่ไหน
เราดักหน้าบ้าน
นี่มีอาชีพอะไรกันบ้างนี่
มันเข้าไปข้างใน
อะไรวะติดซอส
อยู่หน้าบ้านอยู่เลยอยู่หน้าบ้านอยู่เลย วิ่งไปทางขวา
มันดามันดามันดา
โดนต่อยดิ
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปนะออกไปครับ
ยูว่างวะต้อม
ว่างว่าง
ไปออกให้หน่อยดิคนนึง
มันวิ่งไปทางขวานะหมา
มันเข้าไปส่วนหนึ่งแล้วหมา
นี่ปิดหน้าบ้านแล้วเนี่ยไอ้ที่เข้าไปอ่ะเคลียร์มาเลย
เอ บี ด้วยครับ
ทางนะ
เออ
เอาเรา เออเอาออกไปเลยเอาเอานี้ออกไปด้วยมัดดิดอะ
ทำไมกระตุกวะ
ใช่
ปิดปิดหน้าบ้านไว้ชุดเนี้ยปิดหน้าบ้านหน้าบ้านน่ะเหลือก็เคลียร์ในกันเอง เราอีกตัวมาเล่นก็ได้หรอ
เออ โอ้โหโคตรจุ๊
ไม่มีปากีเลยอ่ะ
พี ดับเบิลยู ซัดกันอยู่หน้าบ้าน
นี่มันสั่งทุกกระเบียดนิ้วเลย
ค้างมาตายเลยโดนระเบิดใช่
ปิดไมค์
เนี่ยใครบากีอะบากีให้หน่อยตรงเนี้ย
ไม่ติ่งไม่ใช่
ใช่บาลักกัก
นั่นแหละ
พี่ติ่งไง
เออนี่แหละพี่เล่นเองไอเคก็
เบลปิดหน้าบ้านแล้ว
ใจเย็นลูกพี่
ไปเลยนะตายเติมตาย
ตายได้ อี ดับเบิลยู ตั้งขวาอยู่
คืออยู่ตรงหินเลยอ่ะตอนเนี้ย
รอกดธงนะขอรับ
ทารุไล่
เกิดโดนโดนดิส
ตีขึ้นหน่อยลูก
ตีเลยว่ะ
ตีแตกหมาทับมาแล้วน่ะ
ตีอยู่คนเดียวเนี่ยตีขึ้นหน่อยลูก
ไปลุมนี่ไปลุม
ตายแบบงงๆแม่งโดนอะไรก็ไม่รู้
มามาแล้ว
ตัวกลาง
พวกอะไรตีอยู่
โบนมันไม่อยู่
ดีไปดีไป
ตีไม่ได้ว่ะต้องกี่
เดี๋ยวไปจับนะเดี๋ยวจับตรงนี้หน่อย
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
เดี๋ยวจับให้หน่อยตรงเนี้ย
เพิ่นแอปเพิ่นยังไงแอปเพิ่นหินหินไหนแต่
ซ้าย
หินซ้าย
บ้านเราเหรอไปกันขวาแทนเลย
นี่โดนอัพ
รีบรีบเลยรีบรีบเลยรีบเลยทงสิบแปดอ่ะ
เข้าไปเข้าไปตั้งนั่นเลย
โดนดำอยู่โอ้โหดำปีเลยนี่
เดี๋ยวเร็วเดี๋ยว
ไอ้ไอ้นุกมันไม่ได้กันนะทักไปเลย
มันโยงเรามันโยงเรามันโยงเรา
หนึ่งแปดสองมาเป็นแปดสองมา กลับบ้านบ้านมาก่อนกลับบ้านมาก่อนกลับบ้านมาก่อน มาพร้อมราชาว่ะ
พายุดิษพายุดิษ
มาอีกแล้วยังยังยัง
เฮียแล้ว
ไอ้เอ็กไว้ไอ้กระเด็น
เอายังเอายัง
ไม่ได้บีเลย
แล้วติดแล้วติดแล้วติดแล้วไอ้แจ็คดอสันก็โดนติดแล้ว
มันตุยหลังมีทีมงานตุยหลังอยู่
ตุ๋ยตุ๋ยตุ๋ยหลัง
เข้าเข้าไอ้ยิงยิงพิมพ์วัวอยู่
บ้านบ้าน
โอ้ตายโอ้ข้างหลัง
บ้านมีมาสวนสี่ห้าตัวเราอยู่คมเองใหม่
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ปหลักเยอะป่ะ
เด็กดำ
มีซึมมาสี่ห้าตัว
ปากีตายนะ
บีมยิงบีม
มาดิก็ดีมา
ทีมหินเราอยู่ว่า
เราเล่นก่อนสายล่าง
ไปไปไปมันตายหมดแล้วไอ้พวกที่ตุ๋ยอ่ะ
ไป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 ทับไปไปเลย
กำตายว่ะ
ไม่ดีเป็นเดอร์
เบิร์ดคาร์ดเบิร์ดคาร์ด
ดิก่อนดีดิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมรีบขึ้นน่ะยังไม่ได้แจก
ยังไม่ครบอะไรเลย
อันใหม่ไงจับดำข้างหลัง
ไปก็ไปจับเลยจับเลย
อารมณ์แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หลังนี้ยิงตายหมดแล้ว
เต่งพี่เต่งลงมาพี่เต่ง
ระเบิดแล้วระเบิดแล้วหมดหมดครับ
ทำไมไม่จับตามเฟิร์สคาร์ดอ่ะทำไมให้มันพ้นร่วง
สวย
ชิบหายแล้วพี่เต่ง
เติมมาตายเติมมาเติมมา
เอาพี่ติงทำไมขา
หมดแล้วมันหมดมันหมดแล้วพักดิ
ไอพี่ขี่ได้
โบใหม่ตอนนี้
เอาฟ้า
มามา
จุดเจอ
เนียนเนียนยิงเนียนยิง
ย่างไปตาหน่อยเท้า
บีมโดน ถึงหินแล้วอ่ะ
เก็บรักเอาไว้ในอกดีกว่าหยิบยกรักไปให้ใคร เก็บรักเอาไว้ใน
ไอ้ขวาบนขวาบน
ไอ้เหี้ยมึงแหกยังไงนุ้ย
จะแหกได้
สามต้อม
งงเลยไปมาเอาของครับบนเตียง
สี่ยังไม่ได้ซ่อมนะ
เออไม่เป็นไรไปช่วยผักก่อนจะถึงหินแล้ว
คิวอะไรบุก
อาชาลุม
ใหญ่นะครับ
ย้อนเดินเดินอย่ายืนขอบแลนพี่ออสเดี๋ยวโดนไอ้ตรงสาด
อย่าไปยืนตรงนั้นดิอย่าไปยืนตรงนั้น
ย้อนไปยืนชิดขวา
ใครเดโวมีเร็วดิ
ชิดขอบขวามาชิดขอบขวามา
แน่ๆเอาตรงหนึ่งเนี่ยเออพี่ออสยืนตรงนี้แหละไว้ก่อน มาไอ้บีมไอ้บีมถึงไหนแล้วบีม
แล้วโบทอินสปายทำไมเนี่ยยังไม่ได้
เกตถึงเกตสองแล้วถึงเกตสองแล้วกำลังมา
โอเคโอเคไอ้เทคมีสตาร์ซินหรือยังมึงมีสตาร์ซินหรือยัง
บีมาแล้วโวบีมด้วย
เทคเออเออ
เอ้ยไม่ร้องเทค
แบงก์กดเมจิกแคนดี้ระเบิด
พี่ต้อม
รัว
พี่ต้อมมาไปเทคขึ้นมาพร้อมนะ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 
มันดันมันดันมันดันพายุพายุไว้พายุไว้
เฮ้ยอย่าอย่าโดดโดดดันลงมา
เด้งเด้งอีเด้งอี
ชุลาโดดเลย
บีมบีมยิงยิงในดงนี้หน่อยบีม
มาแล้วมาแล้วไหนวะ
ที่นี่หันมาโวโบส
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเติมครับเพื่อน
รอรอพี่ใหม่เติมอยู่พี่ใหม่เพิ่งขึ้นพี่ใหม่ถอยเข้ามาพี่ใหม่ถอยเข้ามาโอเคพี่มดตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละรอรอครับรอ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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจเย็น
เฮ้ยพี่ติงตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วพี่ติงยังไม่ตายโอ้โหตายยาก
เท้าชุบหนึ่ง
ติวอะไรมาติว
เฮ้ยเอายังเอายังเอายังเอาเอา
จุฬาจับ
ดับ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 
มันดันมันดัน
มันทับจับมันก่อนจับ
โดดจับดิ
เอาลงไปแล้ว
มันมาแล้ว
ดิดได้ดิดิดได้ดิคนนี้ไม่ดิดอ่ะ
ขึ้นขึ้นนี่ขึ้นขึ้นกล้าขึ้นเลยกล้าขึ้นเลยขึ้น
โคตรนี่โคเป็นสองที
อย่าบาเรียในกลุ่มดิ
ไม่เข้าเลยดันทับไปเลยชนเลย
เปิดทิ้งระเบิดไปเลย
วิ่งวิ่งกด speed วิ่งขึ้นกด speed วิ่งขึ้นปล่อยเลยปล่อยเลย
speed ไม่มีอยู่
เปิดชาร์จ
เดินขึ้นไปข้างบนดิ
เปิดชาร์จเปิดชาร์จ
ขึ้นไปขึ้นไป
กดลูกตัว save
เฮ้ยพี่ทำอะไรพี่วะ
แรงขาดแรงขาด
แล้วทับไป
เดินแรงหน่อยเดินแรง
ไม่ไปอยู่ข้างหลัง
โบทตายปะ
โอ้ยหลุด
เต็มลง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโบท
แล้วตามแล้ว
ดูแลใจเย็น
มาที
เข้าหินเข้าหินไปนะ
สองว่าขวาล่างวิ่งเข้าเลยวิ่งเข้าเลยวิ่งตามหลังเข้าไป
สองแล้ว
ทำลายเนี่ยสอง
เราวีพีไม่เสียเรื่องเลย
ครับครับตั้งอยู่ครับเรียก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 อยู่
โอ้ยลง
มามา
เฮ้ยรีบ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 
คุณล่ารอรอจับดำหินเลย
ระเบิดเตรียมระเบิดไว้เคลียร์หิน
มันอยู่บันไดแล้วบันไดแล้วบันได
ได้แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ยถ่วงไว้ก่อน
ไว้
วิ่งชนอะไรตาย
อย่าอย่าโจ๊กดิพี่ติ่งเดี๋ยวผมติดฟอส
โนแพน
มาแล้วชนกับหมาแล้วชนกับหมา
อะไรผมยืนอยู่ยืนอยู่
ไทเกอร์แล้ว
หมดแล้วหมาหมดแล้ว
หมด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 ตอมหา